เชื่อว่าใครหลายคนคงได้ยินประโยชน์จากรางจืดกันมาบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องของการถอนพิษ การล้างสารพิษในร่างกาย หรือแม้แต่ป้อนให้กับสุนัขที่โดนวางยาเบื่อ เรื่องราวเหล่านี้เป็นจริงหรือไม่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY วันนี้เราได้นำเอาเรื่องราวของรางจืดมาบอกกันครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าเจ้าพืชใบเขียวๆแบบนี้กลับมีประโยชน์เกินตัว ในสมัยโบราณเราใช้เป็นสมุนไพรในการดูแลสุขภาพ ส่วนใดของรางจืดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้บ้าง หากท่านมีปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะ ความดันโลหิตสูง ต้องการลดน้ำตาลในเลือด และอื่นๆอีกมากมาย รับรองว่ารางจืดตอบโจทย์ท่านได้อย่างแน่นอน ไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ หลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่าประโยชน์ของรางจืด ว่าใช้ป้อนสุนัขที่โดนวางยาเบื่อ แล้วรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ทำให้เราเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า รางจืดที่ว่ามีประโยชน์มากมายขนาดไหน ใช้ถอนพิษได้จริงหรือไม่ ถ้าใครสงสัยเหมือนกัน เราลองมาดูประโยชน์จากรางจืดพร้อมๆกันครับ รางจืดเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงไม่เบา โดยเฉพาะสรรพคุณของรางจืดในเรื่องของการล้างพิษ หรือแก้เมา แต่นอกจากประโยชน์เหล่านี้แล้ว รางจืดยังมีดีที่อยากจะบอกให้รู้อีกเยอะ ในปัจจุบัน รางจืดถูกนำไปสกัดไว้ในรูปแบบของแคปซูล หรือว่าชาชง เพื่อเปิดโอกาสให้เราได้เข้าถึงรางจืดได้ง่ายขึ้น เริ่มจากประโยชน์ในข้อแรก ส่วนของใบ รากและเถา สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในหลายลักษณะ เช่น นำมาตากแห้ง และบรรจุลงในแคปซูล นำมาต้มกับน้ำดื่ม หรือนำมาทำเป็นชาชงดื่ม ข้อที่สอง ใช้ใบหรือว่าเถาสดประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบ หรือนำเอาเถาขนาด สิบ เซนติเมตร มาต้มในน้ำประมาณ สิบ ลิตร ต้มน้ำอาบ แก้โรคผิวหนัง ลดอาการแพ้ ผดผื่นคัน โดยใช้อาบทุกวันเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน ข้อที่สาม ดอกของรางจืด นำมาบดให้ละเอียดผสมกับน้ำ แล้วกรองแยกเอากากออก ซึ่งน้ำที่ได้จะมีสีม่วงอ่อนหรือว่าสีคราม ใช้ทำของหวาน ใช้หุงข้าว หรือทำสีธรรมชาติผสมลงในอาหาร ข้อที่สี่ ทุกส่วนของต้นรางจืดนั้นจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถออกฤทธิ์กำจัดสารตั้งต้นของเซลล์มะเร็ง ดังนั้นจึงช่วยในการต้านการเกิดเซลล์มะเร็งและลดจำนวนเซลล์มะเร็ง นอกจากนั้นยังช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ ช่วยป้องกันเซลล์จากสารพิษ ทำให้ผิวสดใส ผิวพรรณเต่งตึง และช่วยในการต้านการชรา ข้อที่ห้า ทุกส่วนของรางจืดนำมาตำหรือว่าบดผสมน้ำใช้พอกบาดแผล ช่วยระงับอาการปวด ลดอาการบวม และกำจัดพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อย เช่นพิษแมลงป่อง ตะขาบ แมงดาทะเลเป็นต้น ข้อที่หก ทุกส่วนออกฤทธิ์ต้านการอักเสบ เพิ่มประสิทธิภาพของการรักษาแผล เช่น รักษาไวรัสเริม อีสุกอีใสและงูสวัดโดยการบดผสมน้ำลงไปเล็กน้อย ก่อนนำไปประคบบริเวณรอยแผลเริม ข้อที่เจ็ด นำมาต้มน้ำดื่ม แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ แก้อาการเมาค้าง ดังนั้นจึงสามารถใช้ในการบำบัด ผู้ที่มีอาการติดสุราเรื้อรังได้ ข้อที่แปด ช่วยในการขับปัสสาวะ และช่วยทำให้อยากอาหาร นอกจากนี้ยังช่วยในการบรรเทาอาการท้องเสีย เนื่องมาจากอาหารเป็นพิษ ข้อที่เก้า ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยปรับระดับของความดันให้เป็นปกติ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันไขมันอุดตัน และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้ ข้อที่สิบ ช่วยกระตุ้นระบบควบคุมความดันของหัวใจให้เป็นปกติ ป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดในสมอง ปรับประจำเดือนให้มาเป็นปกติ สำหรับหญิงที่คลอดบุตรใหม่ๆ ใช้สำหรับต้มดื่ม ช่วยขับน้ำคาวปลา ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสภาพเดิมโดยเร็ว หากอยากรับประทานรางจืดให้ได้ประโยชน์ตามต้องการ ไร้อาการข้างเคียง ก็ไม่ควรจะกินปริมาณที่เข้มข้นสูงเกินไปครับ และไม่ควรทานติดต่อกันนานจนเกินไป หรือควรรับประทานหมุนเวียนไปกับอาหาร หรือชาสมุนไพรประเภทอื่น นอกจากนั้นแล้วสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานที่ใช้ยารักษาอย่างต่อเนื่องอยู่ ก็ไม่ควรจะรับประทานนะครับ เพราะอาจจะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำจนเกินไป นอกจากนั้นแล้วสำหรับผู้ที่ใช้ยาอย่างต่อเนื่องอยู่ ก็ควรจะงดเว้นหรือว่าหลีกเลี่ยงการรับประทานรางจืดนะครับ เพราะอาจไปเร่งการขับยานั้นออกจากร่างกายก็ได้ ทำให้ประสิทธิภาพของยาที่ใช้อยู่ลดลง นอกจากนั้นแล้วสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวก็ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเคยใช้รางจืดในการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เราจะมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ